ผ่านมา 1 ปีแล้วนะครับสำหรับยูนิฟอร์มและ tier 4ของ Black Bolt ตัวที่เคยอยู่บนจุดสูงสุดของ meta นะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงเวลาที่มันจะถูกนำกลับมาขายอีกรอบนึงแล้ว ตัวละครมันยังเก่งอยู่ไหมนะครับยูนิฟอร์มยังน่าซื้ออยู่ไหม และถ้าเกิดจะขึ้น tier 4ตอนนี้เนี่ยมันยังจะคุ้มอยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันในคลิปนี้ก็ได้เลยนะครับผม จริงๆผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับสำหรับยูนิฟอร์มเทศกาล 3 ชุดของ Magneto Black Bolt แล้วก็ Thanos นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันถ้าเกิดอยากไปดูอีก ซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยผมสรุปไว้ว่าตัวละครของ Black Bolt เนี่ยมันก็ยังเก่งอยู่นะครับ ถ้าเกิดคุณปั้น tier 4มาตั้งแต่มันมาแรกๆเนี่ยมันคุ้มมาก มันจะเป็นตัวที่คุณใช้จนเกินคำว่าคุ้มได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ยังมีงานให้ใช้อยู่ถึงอาจจะไม่ได้มากเท่าเมื่อก่อน เพราะว่ามีตัวใหม่ๆที่มันเก่งๆมา แล้วก็ meta อาจจะเปลี่ยนได้ในเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่า Black Bolt เป็น tier 4สากลวายร้ายเนาะ ซึ่ง category ของสากลวายร้ายอย่างที่ผมพูดไป มันมีเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลกิที่โชว์จาก Disney Plus ก็กำลังฉายอยู่นะครับ Doctor Doom ที่ก็มีโอกาสจะได้ tier 4 ดอมังมูที่ก็มีโอกาสจะได้ tier 4 มีหลายตัวที่เป็น tier 4สายสากลนะครับผม โมเลกุลแมน แคงกอเนาเยอะมากนะครับ คือมันก็ยังเก่งอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดคุณปั้นตอนนี้เนี่ย ตอนมันเอากลับมาขายในรอบ 1 ปีเนี่ย ผมคิดว่าความคุ้มค่าที่คุณจะสามารถดึงออกจากตัวของ Black Bolt ได้เนี่ย มันจะไม่เท่ากับ ที่คนอื่นๆที่เขาปั้นมาตั้งแต่แรกได้นะครับ คือ ถ้าเกิดพูดตามความรู้สึกส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าซื้อยูนิฟอร์มอะซื้อได้ เพราะว่าอาจจะเอามาเล่นในแบบ tier 3เลเวล80อะไรเงี้ยมันก็เก่ง มันก็พอแบก ID คุณได้ แต่ถ้าเกิดจะขึ้น tier 4ผมคิดว่าใครที่เป็นคน ที่แบบอาจจะไม่ได้เติมเยอะ เป็นสายฟรี เติมแค่แพ็คโทนี่อะไรเงี้ย คือมีงบจำกัด มีของที่แบบต้องคิดนิดนึงก่อนใช้ เพราะว่าเราไม่ได้แบบมีทุนเยอะ อาจจะไม่ต้องขึ้น tier 4ก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดคุณคิดว่าจะเอาตัวที่มันคุ้มจริงๆ ได้ใช้งานจริงๆเนี่ย Black Bolt ผมคิดว่ามันไม่น่าแหละมันคือตัวมันก็เก่าแล้วแหละ นึกออกใช่ปะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นสายเติมมีของ tier 4เยอะมากๆ อะไรเงี้ย พร้อมอัดให้ตัวใหม่ๆ มาก็ช่างมันก็ปั้นได้หมดทุกตัว อย่างเงี้ยผมคิดว่าคุณอาจจะขึ้น tier 4ไปก็ได้ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ยังมีช่วงเวลาที่คุณอาจจะยังได้ใช้ Black Bolt อยู่นะครับ นั่นแหละนะครับ คลิปนั้นผมพูดประมาณนี้ แล้ววันนี้เราจะมาโฟกัสในเรื่องของ gameplay ของ Black Bolt กันว่าใน meta ปัจจุบันเนี่ย gameplay ของ Black Bolt ยังจะเป็นยังไงอยู่ ยังจะเป็นยังไงอยู่ เป็นยังไงอยู่บ้างนะครับ ใน patch ปัจจุบันนี้เนาะ ซึ่งผมก็คิดว่าตัวมันก็ยังเก่งแล้วก็เล่นได้ดีอยู่นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกแหละ ถ้าเกิดจะปั้นตอนนี้ก็เอาจริงไม่ค่อยแนะนำนะครับ เดี๋ยวให้ไปดูของก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะเอาไปรีวิวในดาบมูบอสแล้วก็ ABX นะครับผมก็ปั้นไว้ถือว่าค่อนข้างแน่นนะครับ อาจจะไม่ได้สุดเท่าไหร่ stat ทุกอย่างที่ควรจะตันก็ตันหมดแล้วนะครับ มี crit damage ที่หายไป 1%กว่าๆไม่เป็นไรเนาะ Odin Blessing ก็ทุกเม็ดเลยนะครับผม skill up เต็มหมดนะครับ Striker ใช้เป็นเคเบิลยูนิฟอร์มเคสเคเบิลนะครับ ท้ายเป็น rank 6นะครับผม ISO ก็เป็นความโกรธฮักเลเวล12 Artifact เป็น Artifact 6 ดาวไม่ตรงสายนะครับ เพิ่มโจมตีและไม่สนลบหลีกนะครับ บวกแค่ 11 เนาะ เกียร์เป็นแค่เกียร์ม่วง Mighty ธรรมดานะครับ ยูนิฟอร์มเป็นระดับเทพเจ้านะครับ ออปชั่นยูนิฟอร์ม Black Bolt เนี่ยเอาจริงๆมันถือว่าค่อนข้างดีนะครับผม ใน สมัยที่ย้อนกลับไปเมื่อ 1 ปีที่แล้วนะครับโลกิบารอนซีโมนะครับ Scarlet Witch แล้วก็ Iron Fist นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูgameplay ของ Black Bolt กันเลย แล้วเดี๋ยวผมจะสรุปภาพรวมของ Black Bolt ให้ทีระหว่างที่เราเล่นเกมแล้วกันนะครับ
อย่างหนึ่งที่ผมสังเกตได้นะครับ หลังจากได้กลับมาเล่น Black Bolt ใน รอบหลายเดือนที่ไม่ได้จับมันนะครับ ไม่ได้จับมันใน World Boss Legend นะ เพราะว่า ตัวละครมันนะครับ เงื่อนไข Boss Legend มันน้อยเหมือนกันนะ ด่านสูงๆเนี่ยแทบไม่ค่อยจะมีเลยนะครับ มีแต่ด่านต่ำๆด่านกลางๆนะครับ ซึ่งอันนี้คือสำหรับผมอะความน่าปั้นคือลดลงไปแล้ว ถ้าเกิด ผมจะ ใช้เกณฑ์อะไรวัดความคุ้มค่าของตัวละครหรือว่าจะขึ้น tier 4ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดมีเงื่อนไข Boss Legend น้อยเนี่ย ผมก็จะ คิดนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมเข้าใจแหละ สมัยตอนที่ Black Bolt เขาฮิตมากๆ มันคือช่วงที่ดอมังมูเพิ่งจะเข้ามาได้ไม่นานนะครับ แล้ว ตัวละครมันคือลงดอมังมูเก่งมากนะครับ และ ABX ABL ในยุคนั้นก็ถือว่าแรงมากๆนะครับ แต่ เอาจริงตอนนี้เนี่ย World Boss Legend ถึงมันจะไม่ค่อยมีด่านให้ลง แต่ตัวมันก็ยังแรงมากๆอยู่นะ ถึงแม้ว่ามันจะมีข้อจำกัดที่ จะต้องใส่เกียร์ม่วงเท่านั้นนะครับ คือเกียร์ม่วงมันไม่เก่งใน Boss Legend ถ้าเกิดหลายคนดูช่องผมน่าจะรู้อยู่แล้ว ผมพูดเรื่องนี้บ่อยมากนะครับ อาจจะ เสียเปรียบกว่าตัวอื่นหน่อย เพราะว่าแบบตัวอื่นที่มันอาจจะย้ายไปเกียร์ธาตุเกียร์ชมพูเกียร์แดงได้อะไรเงี้ย มันจะได้เปรียบกว่าใน World Boss Legend นะครับ ซึ่งเอาจริงตอนนี้คือผมไม่ได้ใช้ Black Bolt ใน Boss Legend เลยนะครับ อาจจะมีใช้ในดอมังมูบ้าง เพราะว่ารู้สึกเบื่อจีนเวย์แล้ว แต่ว่าหลังๆก็ย้ายไปใช้โอดินนะครับ ดอมังมูผมก็ยังคิดว่าตัวมันแรงอยู่นะ ถึงใส่แค่ม่วง Mighty นะครับผม ก็เป็นแบบ top tier top 5 ตัวที่แรงสุดในดอมังมูสำหรับ ID ผมเลยนะครับ และเป็นสายสากลด้วยตัวละครมันก็หลากหลายมากๆนะครับ นาวด่าน 69 เมื่อกี้อาจจะดูง่าย แต่ว่า มันคือ Knull อะแล้วมันแค่ด่าน 69 อะครับ ถือว่าต่ำมากๆสำหรับตัวละคร tier 4 ที่ปั้นแน่นขนาดนี้ อันนี้ลองมาเล่นในดอมังมูดูนะครับ เราเจอเพื่อนร่วมทีม 2 คน คือตอนแรก ภาวนาให้ขอเจอคนที่แบบจัดทีมโง่ๆ แต่ว่าดันเจอคนที่จัดทีมดี แล้วดันเสือกโหดด้วยไง แต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมว่า อันนี้มันก็ดู real ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าเราสามารถทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่า พี่เคเบิลของเราเนี่ย ดูทรงน่าจะโหดมาก แล้วเป็นวันที่พี่แกชนะทางสายด้วยนะครับ Black Bolt ผมว่าตัวละครมันทำมาดีนะ คือ เอาจริงแค่ปรับ skill tier 3ให้อะก็รู้สึกว่าตัวละครมันตั้งใจทำแล้วอะอาจจะเป็นเพราะยูนิฟอร์มเทศกาลนั่นแหละ นะครับ ตัวละครมันเล่นสนุกด้วยนะ แต่ว่าใน meta ปัจจุบันเนี่ย ผมได้ใช้งาน Black Bolt น้อยมากนะครับ เนื่องจากบอส regen ก็ ไปเล่นโอดิน ไปเล่นทอ ไปเล่นแมกนิโตซะส่วนใหญ่ เพราะว่าเงื่อนไขมันไม่ค่อยมีเนาะ ส่วนใน ABX เนี่ยวายร้ายสากลก็จีนเกรย์นะครับ ครอง meta มีแค่วันของ สากลผู้ชาย ABL ที่ผมได้ใช้ Black Bolt อยู่ แต่ว่าเอาจริงๆก็ Ghost Rider จะมาแล้วใช่ไหมล่ะ Black Bolt เนี่ย น่ากลัวนะครับผม น่ากลัวเพราะว่า Ghost Rider มี ตัวของ Team Up Collection นะครับ แล้วก็สามารถใช้ซับได้ 2 ตัวในวันนั้นนะครับ คือถ้าเกิด Black Bolt ตก meta ในวัน ABL ที่เป็นวันสากลชายเนี่ย เรียกได้ว่า Black Bolt จะไม่มีพื้นที่เหลือใน Meta ABX ABL เลยนะครับ อันนี้มาต่อกันกับบอสแข่ง ซึ่งบอกเลยว่านี้คืองานยาก มากๆสำหรับ Black Bolt เลยนะครับ คือด่าน 39 อาจจะดูไม่เยอะ แต่มันคือแข่งนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครได้ลองลงแข่งแล้วก็น่าจะรู้ว่ามันยากแค่ไหน เอาจริงด่าน 39 คือยังปาดเหงื่อเลยอะทั้งที่แบบด่าน 99 เนากับเมฟิสโตคือแบบหลับตาเล่นก็ผ่าน แต่แข่งนี่มันคือแบบคนละเลเวลเลยนะครับ ถึงแม้ว่า skill มันจะไม่กวนตีนเท่าตัวอื่นๆนะครับ คือมันไม่มี damage ที่แบบ one shot เราได้ หรือว่า ไม่ได้มี debuff โหดๆแต่คือตัวมันอึดมากนะครับ มันอึดมาก ถ้าเกิดเราตายเนี่ย หมายถึงว่าตายทั้ง 3 ตัวนะครับ เราจะสามารถดูได้ว่าแคงมีเลือดเท่าไหร่นะครับ ลองดูบอกเลยว่ามหาศาลนะครับ จะช็อกเลยแหละ แล้ว Black Bolt ก็ยังสามารถทำได้ ผมจะใช้คำว่าโอเคแล้วกัน เพราะว่าจริงๆผมค่อนข้าง จะเรียกว่าไม่ประทับใจก็ไม่ถูก คือแอบหวังให้มันเร็วกว่านี้นิดนึง แต่ว่าจริงๆทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมเอาไปเปรียบเทียบกับตัวละคร แมกนีโตหรือธานอสหรือเปล่าที่ผม เล่นเงื่อนไขนี้นะครับ เงื่อนไขนี้มันเป็นเงื่อนไขวายร้ายผู้ชายเนาะ ซึ่งมันจะมีอีก2ตัวใน ID ผมที่สามารถเล่นได้ ดีนะครับ ก็คือ ตัวของธานอส แมกนีโต ด็อกออกเนี่ยประมาณ Black Bolt เลยนะครับ แต่คือด้วยความที่แมกนีโตกับธานอสมันทำไว้ดีมากๆ คือมันสามารถเคลียร์ไวเคลียร์ง่ายมากๆ พอมาเล่น Black Bolt เราอาจจะรู้สึกว่าตัวมันช้าแปลกๆนะครับผม อาจจะสังเกตได้ว่าตอนที่ไม่มี skill tier 3เนี่ย damage มันอาจจะดู drop ๆลงไปนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้น skill 2กับ skill 1สำคัญมาก อย่าลืมกดแทรกตลอดเนาะ มันจะช่วยรีด damage เราได้นิดนึงนะครับ
แต่ แข่ง39 มันยากด้วยแหละนะครับ ตัว tier 4ผมว่า ถ้าเกิดจะไต่ไปถึงชั้น 99 เนี่ยน่าจะต้องเป็นตัว tier 4ยุคใหม่ๆ หรือไม่ก็ ต้องเป็นตัวที่แบบอาจจะต้องพึ่ง Team Up Collection หรือว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามที่สามารถโยกไปใส่เกียร์ธาตุเกียร์ชมพูเกียร์แดงหลอมได้ เพราะว่า
เกียร์ม่วงคือถ้าเกิดใส่ลงบอส regen อะชั้นสูงๆแล้วยิ่งเป็นบอส regen level สูงๆเนี่ย ความต่างชั้นของ damage มันจะยิ่งเห็นได้ชัดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ Black Bolt คือ มันถูกเงื่อนไขเนี่ยถูกข้อจำกัดเนี่ยดึงตัวละครของมันไว้นะครับไอ้เงื่อนไขที่ว่าจะต้องใส่เกียร์ม่วงเท่านั้นนะครับ วันหนึ่งถ้าเกิด Ghost Rider สมมติหรือว่าตัวอะไรก็ตามมาเป็น Meta ABL 1 ของสากลชายแทน Black Bolt เนี่ย Black Bolt จะไม่มีที่ยืน ABX ABL แล้วนะครับสำหรับ ความเป็น Meta เพราะว่าแกก็จะเถียงได้ว่าก็ใช้ Black Bolt ได้อยู่แต่แบบหมายถึงความเป็น Meta ตัวที่สามารถทำคะแนนได้มากที่สุดอะนึกออกใช่ไหม มันมีเงื่อนไข หรือว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้ที่เกิดขึ้นอยู่นะครับอย่างเช่นทอก็คือไม่มีพื้นที่ใน ABX ABL แล้วแต่ว่า ยัง ย้ายไปใส่เกียร์ธาตุเอาไปลงบอสได้ดีอยู่ Black Bolt ทำไม่ได้นะครับ Black Bolt จะต้องใส่เกียร์ม่วงเท่านั้น เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าถ้าเกิดคุณไม่เล่น Black Bolt ใน ABX ABL แล้วเนี่ย คุณไม่สามารถย้ายไปเป็นสายลงบอส regen อย่างเต็มตัวได้ นึกออกใช่ไหมอย่างทอเนี่ยหลายคนนะครับย้ายไปใส่เกียร์ธาตุหลอมธาตุวิลเลียนอะไรเงี้ยเอาไปเป็นสายตีบอส เพราะมันตีบอสดีกว่าเกียร์ม่วงเยอะนะครับ อันนี้คือนอกเรื่องไปไกลนะแหละแต่ว่า ก็จบได้นะครับเหลือเวลา1นาทีนิดๆ1นาที30วิ ถือว่าใช้ได้นะครับไม่แย่มากแต่จริง แอบหวังว่าจะเร็วกว่านี้ คือตอนแรกคิดว่าจะใช้เวลาแค่แบบประมาณ3นาทีนิดๆนะครับในการเคลียร์ ถือว่าไม่แย่นะไม่แย่ มาต่อกันใน ABX นะครับผมวันนี้ผมใช้ team up เงื่อนไข วายร้ายสากลเลยนะครับซึ่งก็จะเป็นมอร์แกนเกียร์ซับไมตี้นะครับแล้วก็เป็น Proxima Midnight อันนี้คือทีมที่ดีที่สุดสำหรับตัวของ วายร้ายสากลเนาะ จริงๆวันนี้เนี่ยจีนเกรเป็น meta นะครับผมเล่นจีนเกรแต่ว่าจะเอามาเล่น Black Bolt ให้ดูขำๆเฉยๆนะครับแล้วด้วยความที่ว่าเคเบิลผมเป็น tier 4แล้วเนี่ย damage มันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ก็ วายร้ายสากล มีโลกิรออยู่แต่ไม่รู้โลกิจะเป็นฮีโร่ไหมนะในตัวของ ซีรีส์ใช่ไหมเพราะซีรีส์มันก็เป็นคนดีแล้วเนาะ มันก็ไม่ใช่เป็นคนดีหรอกมันก็ทำช่วย TVA แล้วนั่นแหละแต่ว่า ถ้าเกิดโลกิยังมาเป็นวายร้ายอยู่ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมาเป็นวายร้ายนะถ้าเกิดมันมาเป็นวายร้ายนะครับยังไงโลกิก็ต้องยึด ตำแหน่ง ABX ABL คืนแน่นอนนะครับ แล้ว Black Bolt นี่คือแทบไม่มีที่ยืนอยู่แล้วคือจริงๆตอนนี้ก็ไม่ใช่ Meta ABX แล้วครับแล้วก็ เอาจริงคะแนนณตอนนั้นตอนที่มันมาถือว่าทำได้เยอะนะครับแต่ว่าใน meta ปัจจุบันเนี่ย15-16 ล้านนะครับ ถือว่า ถือว่าแค่แบบ ผ่านคำว่าเก่ง สำหรับ ABX ABL คือ ผมคิดว่าสาย ABX ABL หลายคนน่าจะคิดเหมือนผมนะครับ คือ 12 13 ล้านเนี่ย แค่คำว่าพอใช้นะครับ คือก็ไม่แย่มาก อันนี้คือในระดับ Tier 4 นะ แต่ถ้าเกิดเป็น Tier 4 ที่สามารถทำงานได้ถึง 15 16 ล้านเนี่ย ถือว่าเก่งใช้ได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้สุด ถ้าเกิดจะเอาให้สุดจริงนะครับ ต้อง 17 ล้านขึ้นไป ไปจนถึง 19 ล้านนะครับ ตอนนี้มีตัวละครที่สามารถทำคะแนนได้ 19 ล้านแล้วนะครับ และตัวละครนั้นเนี่ย ยูนิฟอร์มมันมา 3 ปีที่แล้วนะครับ ลองไปหาเอาเองแล้วกัน ก็ นั่นแหละ ก็ยังถือว่าเป็นตัวที่เก่งใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าไม่เป็น meta มีหลายตัวละครที่สามารถทำคะแนนได้ max ได้มากกว่า Black Bolt นะครับ เช่น Jean Grey นะครับ Luna Magneto นะครับ Gamora ตัวอะไรอีกอะ Doctor Strange ก็อาจจะพอๆกันนะครับ Cable ก็มากกว่า มีตัวอะไรอีก ประมาณนี้แหละมั้ง อ๋อ Doc Ock นะครับ หลายตัวนะครับผม แล้วผมคิดว่าถ้าเกิด Ghost Rider มาในฐานะที่เป็นสายสากลผู้ชายเหมือนกัน Ghost Rider น่าจะทำคะแนนได้มากกว่านะครับ เพราะว่าตัวละครมันก็เคยเป็น Meta ABX นะครับ เคยเป็น Meta ABX ในขนาดที่ว่า คือตอนที่ทีน่ามาแล้วอะ คนยังแบบลองกลับไปเล่น Ghost Rider ดูเลยว่าแบบ จะสามารถแซงทีน่าวิกเผาได้ไหม ตัวมันเก่งขนาดนั้นแหละนะครับ แล้วก็คิดว่า ยังไงอยู่เทศกาลก็ เป็น meta เอาจริง Black Bolt ความน่ากลัวของมันไม่ใช่ ตัวละครมันไม่เก่งหรืออะไร ตัวละครมันเก่งมากนะครับ แต่ตัวละครที่มันกำลังจะมาเนี่ยทำให้ความน่าปั้นของ Black Bolt มัน drop ลงไปแบบ โคตรเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ghost Rider นะครับ Loki นะครับ แล้วในอนาคตผมเชื่อว่ายังไงสักวันหนึ่ง Doctor Doom ก็ต้องมา